สวัสดีครับพี่น้องสมาชิกหมู่บ้าน Perfect Place ทั้งสามเฟส ผม พลเอก phitsanu putchakarn สมาชิกเฟสสองเลขที่ สิบเก้าทับเจ็ดสิบสี่ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ ขอใช้เวลาสักห้านาทีนะครับ เนื่องในวันนี้เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษา ในหลวงรัชกาลปัจจุบันครบรอบเจ็ดสิบสองพรรษาในวันนี้ เราได้จัดให้มีการถวายสังฆทาน ใส่บาตรข้าวสารอาหารแห้ง แด่พระภิกษุสงฆ์จำนวนห้ารูป จากสำนักปฏิบัติธรรมคุณธรรมนำชีวิต และหลังจากเสร็จสิ้น พิธีสงฆ์เรียบร้อยแล้วขอเชิญทุกๆท่าน ได้มาร่วมกันยืนด้านหน้าพระบรมฉายาลักษณ์เพื่อร่วมกัน ในพิธีถวายราชสดุดีโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ ขอความกรุณาเสร็จสิ้นการใส่บาตรแล้วอย่าได้รีบเดินทางกลับบ้าน ขอให้มาร่วมพิธี ต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์โดยพร้อมเพรียงกันก่อนครับ อันคำว่าสถาบันพระมหากษัตริย์นั้น อยู่คู่ประเทศไทยมานับ หลายร้อยปีมาแล้ว เพราะไทยเรามีพระมหากษัตริย์ จึงมีประเทศไทยจนทุกวันนี้ ถ้าท่านได้ศึกษาได้อ่านประวัติศาสตร์ไทย ท่านก็คงจะทราบดีอยู่แล้วนะครับ พวกเรา ห้าร้อยคนตีฝ่าวงล้อมข้าศึกออกไปทางจันทบูรณ์เถิด ประกาศสิทธิ์ดังก้องออกมาให้เหล่าทหารที่ตามท่านได้ฮึกเหิมพร้อมรบเคียงบ่าเคียงไหลตีฝ่าทัพข้าศึก ออกไปให้ได้การตัดสินใจครั้งสำคัญของมหาบุรุษผู้ซึ่ง ทำให้ประเทศไทย ยังสามารถถูกปักหมุด อยู่บนแผนที่โลกได้อย่างสง่างาม และภาคภูมิใจ ผมไม่สามารถจะบอกได้เลยในวินาทีแห่งการชี้เป็นชี้ตาย หากพระองค์ท่านไม่ได้ตัดสินใจตีฝ่าวงล้อมออกมา ชะตาของลูกหลานในอนาคตจะเป็นอย่างไร การตัดสินใจของ ท่านในครั้งนั้น คือการหนีทัพพร้อมโทษกบฏ แต่การหนีของท่านคราวนั้นหาได้หนีไปเพื่อเอาตัวรอด หรือคิดจะตั้งตนเป็นใหญ่ ในยามบ้านเมืองเกิดวิกฤต แต่คือการหนีเพื่อไปตั้งหลัก รวมกำลังเพื่อขับไล่ข้าศึกและอริราชศัตรู และนี่คือเรื่องราวเส้นทางในการกอบกู้เอกราชบ้านเมืองของ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช มาในยุคสมัยของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบองค์ปัจจุบัน พระองค์ท่านทรงดำเนินตามรอยพระยุคลบาทของเสด็จพ่อ แม้นว่าพระองค์ท่านจะมิได้เสด็จ ไปในทุกหนทุกแห่งของประเทศไทยในทุกวันนี้ แต่ก็ทรงให้คณะองคมนตรีเป็นผู้ทำงานต่างพระเนตรพระกรรณอย่างจริงจัง และทรงสดับตับฟังติดตามทุกโครงการอย่างใกล้ชิด พระองค์ทรงเมตตาพระราชทานทั้งที่ดินส่วนพระมหากษัตริย์ พระราชทานทรัพย์สินส่วนพระองค์จำนวนมากมายมหาศาล เพื่อที่จะจัดทำโครงการสำคัญสำคัญที่มีประโยชน์ต่อ ประเทศชาติ และประสบนิกรโดยรวม อย่างมิทรงเปิดเผยแต่อย่างใด แต่ต่อเมื่อเราได้ทราบ กันภายหลังแล้ว จึงได้มีความรู้สึกซาบซึ้งใจว่า พระองค์ท่านนั้น ทรงเป็นผู้เสียสละที่ยิ่งใหญ่ ทรงปิดทองหลังองค์พระปฏิมามาโดยตลอด ทรงห่วงใยพระสงฆ์นิกรมาโดยตลอด และทรงให้ความช่วยเหลือมิเคยละเว้น แม้แต่สิ่งเล็กๆน้อยๆ จึงนับว่าประเทศไทยของเรานั้นโชคดี ที่มีสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ประเสริฐยิ่งกว่าหลายๆประเทศในโลกนี้
โอ้เมืองยิ้มพร่างพริมพิมพ์ใจ วัดวังนาไรทวยถิ่นไทยสุขล้ำ ไพรฟ้า หน้าใสไฟธรรมขีตนาดหวานช่ำ ดื่มด่ำใจ โอ้ภาษา
ดังนั้น
อักษร
ในวันที่มีความสำคัญต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ไทย
อ่านไทย
พวกเราจึงได้จัดให้มีกิจกรรมแบบวันนี้ขึ้น
รวยส
และจัดกิจกรรมเช่นนี้อีก
สิน
ในรอบปีนี้ก็คือวันที่ห้าธันวาคม ซึ่งเป็นวันพ่อแห่งชาตินั่นเอง
หา
ข้าพระพุทธเจ้า พลเอก phitsanu putchakarn พร้อมด้วยพสกนิกรบางส่วนของหมู่บ้านเพอร์เฟคเพลส รามอินทราวงแหวน ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต ประกาศราชสดุดี เฉลิมพระเกียรติถวายพระพรชัยมงคล ในมหามงคลสมัยเฉลิมพระชนมพรรษา ครบรอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา แห่งพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินธร มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สิบ แห่งพระราชวงศ์จักรีในวันนี้
ตอนที่พระองค์ท่านในวันอาสาฬหะที่ผ่านมาเราจะนึกถึงธรรมจักร ที่พระองค์ท่านเนี่ย ทรงตรัส แก่ปัญจวัคคีย์ โกฏัญญะรู้แล้วหนอตรงนั้น ก็พระองค์ท่านก็ทรงตรัสใน ในเรื่องของ อัฏฐังคิกมรรคมรรคมีองค์แปดในตรงนั้น มรรคมีองค์แปดรวมแล้วก็จะอยู่ใน ทาน ศีลแล้วก็ภาวนา ทาน ก็คือสิ่งที่ทุกท่าน กำลังจะทำอยู่นี้ ในนี้คือสิ่งที่ทำก็คือเรียกว่าทานทางกาย ทางวาจาเราก็อธิษฐานบุญกุศลที่เราทำได้แล้วนั้น เราก็อธิษฐานอธิษฐาน เผื่อแผ่ไปทุกๆท่านไม่ว่าจะเป็นบิดามารดา ญาติสนิทมิตรสหายเทพพยดา หรือแม้แต่พระองค์ท่าน เราสามารถแผ่ไปได้โดยไม่มีประมาณ บุญกุศลตรงนี้เราจะจะช่วยเราได้ ในโลกนี้ และโลกหน้า ในโลกนี้เราทำเราก็จะได้รับ แต่ถ้าเกิดยังไม่ได้รับ เราก็อย่าไปท้อ เราก็ทำไปเรื่อยๆทำเก็บไว้บุญกุศลของแต่ละคน สมเด็จโตท่านว่า เราอย่าไป วิงวอนอ้อนวอนขอพรอะไรที่ไหนเลย ถ้าเกิดว่าบุญกุศลเราทำแล้วเนี่ย มันยังไม่เต็มแต่เมื่อเต็มเมื่อไหร่แล้วเนี่ยบุญกุศลที่เราทำไว้นั้น ย่อมสนองเรา แม้แต่เทพยดา จะมารังแกเราก็ไม่ได้มาบังคับเราไม่ได้เพราะบุญกุศลตรงนั้นเนี่ย ได้ส่งผลให้กับเราแล้ว